冷对冷冷静你冷静อีกอันนะ冷漠冷漠他很冷漠。冷หนาวใช่ปะหนาวนะ แต่ช่วงดูสองคำนี้冷静对冷静ใจเย็นครับ บอกให้อีกคนหนึ่งเขาใจเย็นๆนะ อารมณ์ขึ้นครับ โมโห บอกเขาเฮ้ยใจเย็นใจเย็น อีกฝ่ายเขาจะวู่วามอ่ะเฮ้ย你冷静你คุณ冷静บอกอย่างนี้ได้เลยนะ你冷静你เสียงสาม冷เสียงสามพูดติดกันนะ你จะกลายเป็น你好你冷静对你冷静冷漠对冷漠冷漠เย็นชาครับ แบบเย็นชาไม่สนใจไม่แคร์他很冷漠很冷漠เย็นชาเออ他很冷漠很เสียงสาม冷เสียงสาม很เป็น很对他很冷漠是的他很冷漠ไม่ใส่ใจใยดีเลย。